สวัสดีครับ นี่คือบรรยายสรุปเกี่ยวกับทวีปแอฟริกา แอฟริกามีลักษณะอากาศแบ่งออกเป็น 7 เขตนะครับโดยประมาณแต่ก่อนอื่นมาคุยเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่ออากาศและก็พืชพันธุ์ของเขาครับ อันแรกครับคือเรื่องของที่ตั้ง ทวีปแอฟริกาเป็นทวีปขนาดใหญ่ที่มีเส้นศูนย์สูตรผ่ากลางประมาณ3ใน4ของพื้นที่ครับอยู่ในเขตอากาศร้อนดูได้จากตรงไหนดูที่เส้นลัติจูดครับลัติจูดที่ 25 องศาเหนือจนถึง 25 องศาใต้เขตตรงนี้เป็นเขตอากาศร้อนนะครับโดยมีเส้นศูนย์สูตรนะครับเป็นตัวแบ่งนะครับระหว่างซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ส่วนทางด้านเหนือและด้านใต้ของเขากินอากาศในเขตอบอุ่นนะครับประการต่อมาคือเรื่องของขนาด นะครับและเรื่องของ ลักษณะภูมิประเทศของเขาอย่างที่ว่าครับทวีปแอฟริกาเป็นทวีปขนาดใหญ่นะครับมีทะเลขนาดทั้ง3ด้านก็ว่าได้ทางด้านทิศเหนือครับมีทะเลสำคัญก็คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนครับซึ่งกั้นระหว่างทวีปแอฟริกากับทวีปยุโรปนะครับทางด้านตะวันตกครับก็คือมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับทางด้านตะวันออกครับก็คือมหาสมุทรอินเดียแล้วก็มีทะเลแดงครับกั้นระหว่างเอเชียกับ แอฟริกานะครับแล้วก็ต่อมาครับพื้นที่โดยส่วนใหญ่ของแอฟริกาอย่างที่ว่าเป็นที่ราบสูงเป็นแนวกั้นทางลมเป็นอย่างดีเลยครับแล้วก็มีเทือกเขาแล้วก็หน้าผาพันที่กั้นมาดูทางเหนือกันก่อนครับเขตที่กั้นทางลมก็คือเทือกเขาแอตลาสครับอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือทางด้านใต้ครับ ก็คือเทือกเขาดักเคนเบิร์กทางด้านตะวันออกครับก็มีเกาะสำคัญที่กั้นเอาไว้คือเกาะมาดากัสการ์แต่มีผลดีกับมันเองนะครับแล้วก็ทางชายฝั่งนะครับแม้จะมีชายฝั่งโดยรอบทวีปครับแต่เป็นชายฝั่งแคบๆนะครับ โดยเฉพาะชายฝั่งทางด้านตะวันออกนะครับในแอฟริกาตะวันออกก็จะมีที่สูงสำคัญที่กั้นทางลมเอาไว้ก็คือที่สูงเอธิโอเปียแล้วก็ที่สูงเคนยาซึ่งมีลักษณะเป็นหน้าผาชันมีความคดเคี้ยวของแม่น้ำลำธารต่างๆนะครับมีความสลับซับซ้อนอันต่อมาครับในเรื่องของกระแสลม กระแสลมสำคัญที่มีอิทธิพลก็คือกระแสลม ตะวันออกเฉียงใต้ครับก็คือเอาความชุ่มชื้นมาให้ส่วนกระแสลมตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้พาเอาความแห้งแล้งและความร้อนมาให้เพราะผ่านเขตทะเลทรายนะครับส่วนกระแสน้ำที่สำคัญที่มีความชื้นมาให้ก็คือกระแสน้ำอุ่นชื่อก็บอกอยู่ก็คือความอบอุ่นมาให้แล้วก็ความชุ่มชื้นมาให้โดยเฉพาะบริเวณทางด้านใต้นะครับก็คือกระแส น้ำที่เรียกว่ากระแสน้ำอากาลาสแต่เมื่อไหร่ผ่านช่องแคบโมซัมบิกจะเปลี่ยนชื่อเป็นกระแสน้ำอุ่นโมซัมบิกนะครับส่วนกระแสน้ำเย็นก็มีกระแสน้ำเย็นคานารี นะครับอันนี้เอาความหนาวเย็นมาให้แล้วก็กระแสน้ำเย็นเบงกอลาอันนี้เข้ามาอิทธิพลแถวๆรอบๆอ่าวกินีตรงเนี้ยนะครับมันเอาความ เย็นมาให้ก็เลยทำให้บริเวณตรงนี้แทนที่จะร้อนกลายเป็นว่าอากาศไม่ร้อนนะครับบริเวณที่มีกระแสน้ำเย็นและสมุนมาปะทะกันก่อให้เกิดแพลงก์ตอนซึ่งเป็นอาหารของปลาที่ชุกชุมก็เลยกลายเป็นแหล่งชุกชุมของปลาเขาเรียกว่าอากาลาสแบงค์บริเวณทางตอนใต้ของประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็รอบๆอ่าวกินีครับทีนี้มาดูในเรื่องของอากาศกันต่อเลยดีกว่านะครับอากาศแบบแรกครับคืออากาศแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรพื้นที่สำคัญก็อยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำคองโกแล้วก็บริเวณรอบอ่าวกินีนะครับแล้วก็ชายฝั่งตะวันออกของเกาะมาดากัสการ์อากาศแบบนี้อากาศร้อนครับแต่ฝนตกชุกตลอดทั้งปีพืชพันธุ์ธรรมชาติส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้นนะครับคล้ายๆกับภาคใต้บ้านเราถือได้ว่าบริเวณลุ่มแม่น้ำคองโกนะครับถือว่าเป็น แหล่งป่าไม้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เป็นอันดับ2รองมาจากอเมซอนของอเมริกาใต้นะครับ เขตต่อไปครับ เขตต่อไปก็เป็นเขตอากาศแบบสะวันนาพื้นที่ก็ต่อเนื่องมาจากเขตร้อนชื้นนะครับ ก็อยู่รอบๆนะครับ ของเขตอากาศแบบร้อนชื้น ซึ่งก็กินพื้นที่ ตั้งแต่แอฟริกาตะวันตกไปถึงแอฟริกาตะวันออกนะครับ อากาศแบบนี้ก็มีความชื้นลดลงครับ ก็คือฤดูหนาว มีความแห้งแล้ง ฤดูร้อนก็ร้อนนะครับ ฤดูฝนนะครับก็มีฝนตกสลับกันไปนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณ พืชส่วนใหญ่ก็เป็นพืชที่ประเภทพืชทนแล้งหน่อยนะครับ มีความชื้นน้อยเป็นป่าโปร่งๆนะครับต้นทุ่งหญ้าขนาด พื้นทุ่งหญ้าสูงๆสลับกันไปนะครับ พืชที่พบได้บ่อยก็เป็นพวกปาล์มอะเคเซียบอบับพวกนี้เขตตรงนี้เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์กับการปลูกพืช เช่นพวกปาล์มนะครับ เขตต่อไปครับเป็นเขตต่อเนื่องจากเขตสะวันนาแล้วก็มีพืชพันธุ์คล้ายๆกันครับก็คือเขตสะวันนา นะครับ พื้นที่ก็อยู่ต่อจากเขตสะวันนา นะครับ ก็อยู่ตรงขอบพอดี ใช้คำว่าอยู่ระหว่างเขตสะวันนากับเขตทะเลทรายนะครับ ก็อยู่โดยรอบครับ พื้นที่ตรงนี้ความชื้นลดลงครับ ฤดู ร้อนก็ร้อนนะครับ ฤดูหนาวแห้งแล้งนะครับ เช่นเดียวกัน แล้วก็มีความชื้นน้อย ฝนอาจจะตกบ้าง 1-2 เดือนนะครับ พืชก็เป็นพืชเป็น มีความเป็นป่าน้อยลงแล้วครับ เป็นพืชเป็นทุ่งหญ้าสั้นๆ เป็นไม้พุ่มหนามเล็กๆนะครับ เขตต่อไปครับ ก็เป็นเขตที่ มีความแห้งแล้งค่อนข้างจะสูง ก็คือเขตทะเลทรายนั่นเอง มีทั้งตอนเหนือและทางตอนใต้นะครับ ทางตอนเหนือก็กินพื้นที่ตั้งแต่แอฟริกาตะวันตกไปถึงแอฟริกาตะวันออก ส่วนตอนใต้ก็แถวๆด้านล่างนี้นะครับ แถวแอฟริกาใต้นะครับ พื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดของทะเลทรายก็คือทะเลทรายซาฮารานะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นทะเลทรายนามิบแล้วก็ทะเลทรายคาราฮารีนะครับ ลักษณะพิเศษของเขาก็คือ เวลา กลางวันร้อนนะครับ แต่ว่ากลางคืนหนาวจัดเลยนะครับ มีความแตกต่างเรื่องของอากาศนะ พืชพันธุ์ส่วนใหญ่ก็เป็นพืชทนแล้งครับ ความเป็นป่าเขาไม่มีละ พืชทนแล้งสำคัญที่เราควรรู้จักก็คือพวกกระบองเพชร ไม้พุ่มหนามนะครับ แต่ก็มีประปรายนะครับ แต่ก็ยังมีเขตชุ่มน้ำอยู่กลางทะเลทรายก็เรียกว่าโอเอซิส ซึ่งส่วนใหญ่พืชที่ขึ้นได้พืชตระกูลปาล์ม เช่นอินทผลัมต่างๆนะครับ เราก็จะกลายเป็นแหล่งชุมชนกลางทะเลทรายไป นะครับ อากาศแบบต่อไปครับเป็นอากาศแบบ เขตอบอุ่นและก็คืออากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนครับ ชื่อก็บอกอยู่ก็บริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ก็คือแต่แถวประเทศโมร็อกโก ตูนิเซีย แถบนี้นะครับ แล้วก็มีบางส่วนอยู่ทางตอนใต้ของแอฟริกาใต้นะครับประเทศแอฟริกาใต้ อากาศแบบนี้คือฤดูร้อนร้อนครับ ฤดูหนาวฝนตก แล้วก็มีอากาศอบอุ่น พืชสำคัญที่ขึ้นจะเป็นไม้พุ่มหนามนะครับ เช่นพวกมะกอกองุ่นส้ม พวกนี้นะครับ เป็นผลไม้นะครับ แล้วก็มีพวกโอ๊กคอกโอ๊กต่างๆนะครับที่ขึ้นอยู่ได้ ก็เป็นพืชที่ทนแล้งขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เป็นอากาศในเขตอบอุ่น ที่ขึ้นชื่อของเขาคือเรื่องของส้มมะกอกองุ่นนั่นเองนะครับ เขตต่อไปครับเป็นอากาศแบบคล้ายๆกับยุโรปเช่นเดียวกันคืออากาศแบบอุ่นชื้นชื่อก็บอกอยู่ อากาศแบบนี้ครับ ก็มีความอบอุ่น แล้วก็มีฝนตกตลอดปีเลยพูดง่ายทั้งอากาศอบอุ่นและฝนตกตลอดปี อากาศคล้ายๆกับเขต ของยุโรปเขาก็เลยทำให้บริเวณตรงนี้มีชาวยุโรปอพยพมาอยู่เยอะโดยเฉพาะใน ประเทศแอฟริกานะครับ พืชส่วนใหญ่เป็นพืชไม้ใบกว้างครับเป็นพวกสนนะครับเป็นไม้ผลัดใบและไม้ผลัดใบผสมกันไปนะครับ maple beech พวกนี้นะครับเห็นไหมครับพืชพันธุ์คล้ายๆกับยุโรป มันก็เลยทำให้ชาวยุโรปอพยพมาอยู่อย่างมากครับในประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็มีบางส่วนนะครับที่อากาศแบบนี้ก็คือใช้ฝั่งตะวันออกนะครับฝั่งตะวันออกของเกาะมาดากัสการ์นั่นเอง อากาศแบบต่อไปครับเป็นอากาศแบบพิเศษครับก็เรียกว่าอากาศแบบที่สูงนะครับอากาศเปลี่ยนแปลงตามความสูงของพื้นแผ่นดินนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเอง พื้นที่สำคัญก็อยู่แถวๆที่สูงสำคัญครับที่สูงเอธิโอเปีย ที่สูงเคนยาแล้วก็บางส่วนของเทือกเขาเช่นเทือกเขา ดักเคนเบิร์กนะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวเย็นมากครับเทือกเขาอะไร เทือกเขาแอตลาสตรงนี้นะครับแต่พื้นที่สำคัญของตรงนี้ก็คือแถวๆที่สูงเอธิโอเปียครับ พืชพันธุ์ส่วนใหญ่เขาใช้คำว่าเป็นพืชพันธุ์หลากหลาย ด้านล่างอาจจะเป็นพืชแบบเขตสวรรณาสูงขึ้นไปก็จะมีความชุ่มชื้นก็เป็นแบบอากาศอบอุ่นชื้น ยิ่งสูงไปกลายเป็นต้นสนเป็นสนไทก้า แล้วก็สุดท้ายก็ไม่มีต้นไม้ครับหนาวจัดมากเป็นทุนราก็คือเป็นหิมะปกคลุมบนยอดเขานะครับเห็นในภาพนะครับ นี่คืออากาศทั้ง 7 ลักษณะของแอฟริกา นะครับ มาทายคำถามกันครับ แม่น้ำอะไรสายยาวที่สุดในแอฟริกาครับ ตึงครับถูกต้องครับแม่น้ำไนล์แม่น้ำที่ก่อเกิดปัญหาเรื่องของน้ำท่วมบ่อยครับ อันนี้อยู่ทางแอฟริกาตะวันตกครับ แม่น้ำไนเจอร์ แม่น้ำที่เกิดจากเทือกเขาดักเคนเบิร์กครับ แม่น้ำออเรนจ์อยู่ทางใต้นะครับ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดรองอันดับ 2 มาจากของโลกเลยครับ อันนี้อยู่ในเขตที่เรียกว่า Great Rift Valley ครับเกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลกครับ ก็คือทะเลสาบวิกตอเรีย จริงๆทะเลสาบเขามี 3 ทะเลสาบนะครับ มีวิกตอเรีย เทนคันยิกา มาลาวีนะครับ ภูเขาที่มียอดเขาที่สูงสุดในแอฟริกาครับ ภูเขาคิริมันจาโรจำไม่ขึ้นใจครับ มียอดเขาที่สูงที่สุดที่ว่ายอดเขา คีโบ สระโอเหมือนกันฮะ อันนี้ที่ราบลุ่มนะครับ ดินในที่ราบลุ่มไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เท่าไหร่ มีความชื้นแฉะ จริงๆก็มีความอุดมสมบูรณ์ระดับหนึ่งนะครับ คือลุ่มน้ำไนเจอร์เป็นแหล่งผลิต ใช้คำว่าโกโก้สำคัญของแอฟริกาโดยเฉพาะที่ประเทศกานานะครับThe Rain หรือ Witwatersrand อันนี้อยู่ในทางแอฟริกาใต้นะครับเขตประเทศแอฟริกาใต้เป็นแหล่งทองคำสำคัญของโลก มีการผลิตอย่างมากโดยเฉพาะที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับ ประเทศที่เป็นแหล่งทะเลสาบน้ำจืดที่สำคัญนะครับเขตภูมิประเทศสำคัญครับ อยู่ในเขตที่ราบสูง ที่ราบสูงสำคัญก็คือที่ราบสูงเอธิโอเปีย และที่ราบสูงเคนยานั่นเอง
<laughs>
ครับทรัพยากรสำคัญได้แก่เรื่องของดินและก็น้ำมาว่าที่เรื่องของดินก่อน นะครับดินของทวีปแอฟริกาโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยดีนัก ดินดีๆอยู่เป็นลุ่มแม่น้ำครับก็คือลุ่มแม่น้ำสำคัญของเขาก็คือลุ่มแม่น้ำไนล์ลุ่มแม่น้ำไนเจอร์เป็นดินที่ค่อนข้างดีอุดมสมบูรณ์แล้วกลายเป็นแหล่งเกษตรกรรมที่สำคัญของแอฟริกาโดยเฉพาะลุ่มแม่น้ำไนล์แล้วก็กลายเป็นที่ตั้งถิ่นฐานของประชาชนจำนวนมากนะครับมีความหนาแน่นของประชากร ในแถบต่อมาครับมีดินน้อยลงมาครับก็คือดินในแถบที่สูงสำคัญที่เป็นสีน้ำตาลแล้วก็สีแดงตรงนี้นะครับ เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์มีอลูมิเนียมมีธาตุเหล็กสูงนะครับเหมาะกับการเพาะปลูกเช่นพวกของกาแฟชาแต่แถบเนี้ยนะครับอยู่ในแถบของที่สูงเอธิโอเปียและที่สูงเคนยานะครับดินฝั่งต่อมาครับมาฝั่งตะวันตกเลยครับแถบสีเขียวๆรอบๆอ่าวกินีบริเวณชายฝั่งอ่าวกินีนะครับตรงนี้จะมีที่สูงที่ว่าที่สูง ฟูตาจาโลนนะครับซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำสำคัญของแม่น้ำไนเจอร์นั่นเองครับบริเวณชายฝั่งตรงนี้ดินค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างจะเป็นปานกลางก็เหมาะกับการปลูกพืชเช่นพวกปาล์ม พวกโกโก้นะครับแล้วก็บริเวณดินสีเขียวตรงนี้นะครับเป็นดินที่มีความชุ่มชื้นตลอดปีก็เหมาะกับการปลูกพวก ตระกูลยางพาราเหมือนบ้านเรา นะครับเพราะต้องการความชุ่มชื้นค่อนข้างจะสูงมีความเป็นกรดสูงนะครับส่วนดินเค็มอยู่โซนนี้นะครับก็เหมาะกับการปลูกพืชตระกูลพวกปาล์ม พวกมะพร้าวพวกนี้นะครับแล้วก็ปลูกพืชอย่างอื่นได้นะครับตามความเหมาะสมแต่โดยส่วนใหญ่แล้วดินไม่ค่อยดีนะครับ ต่อมาครับในเรื่องของน้ำนะครับน้ำ แอฟริกามีแม่น้ำหลายเส้นหลายสายแต่ที่ใช้ประโยชน์ได้ทั้งการคมนาคมและการเกษตรที่สำคัญก็มีแม่น้ำไนล์แล้วก็ถือว่าเป็นน้ำที่ยาวที่สุด ของทวีปแอฟริกาและของโลกด้วยนะครับมีต้นกำเนิดอยู่ในแถบ ของทะเลสาบวิกตอเรียนะครับอันต่อมาคือแม่น้ำคองโกครับเป็นแม่น้ำที่อยู่ทางตอนกลางนะครับเป็นแหล่งชุ่มน้ำสำคัญของอเมริกาใต้เราเป็นรองมาแค่อเมซอนของอเมริกาใต้แค่นั้นเองครับแม่น้ำต่อไปครับคือแม่น้ำไนเจอร์เป็นแม่น้ำที่เกิดจากที่สูงฟูตาจาโลนนะครับไหลจากที่สูงฝั่งนี้ไปออกสู่ ปากอ่าวก็คืออ่าวกินีตรงนี้ก็คือแม่น้ำไนเจอร์มีความยาวเป็นอันดับ3นะครับแม่น้ำต่อมาครับคือแม่น้ำแซมบิซีนะครับแม่น้ำแซมบิซีเนี่ยนะครับก็อยู่ในเขตที่เขาเรียกว่าเกปริเวอรี่นะครับแหล่งต้นน้ำก็อยู่ทางใช้คำว่าแอฟริกาตะวันออกก็ถือเป็นแม่น้ำสายสำคัญอย่างหนึ่งนะครับออกสู่มาสู่อินเดีย นะครับแม่น้ำสายต่อมาถัดลงมาด้านล่างครับก็คือแม่น้ำออเรนจ์ นะครับอันนี้อยู่ใน แอฟริกาใต้แล้วนะครับ ก็เกิดจากเทือกเขาดราเคนเบิร์กครับแล้วก็ไหลลงสู่เช่นเดียวกันครับคือมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ถัดลงมาก็คือแม่น้ำลิมโปโปนะครับ แม่น้ำออเรนจ์แม่น้ำลิมโปโปเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งสำคัญของ ทองคำและก็เพชรนะครับบริเวณตรงนี้มีเพชรและทองคำอยู่เยอะนะครับ ทะเลสาบสำคัญอย่างที่ว่าครับมีด้วยกัน3ทะเลสาบอันที่1ก็คือทะเลสาบวิกตอเรียอยู่ตรงนี้ ทะเลสาบต่อไปครับทะเลสาบแทนกันยีกาครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ทะเลสาบ มาลาวีนะครับอยู่ตรงนี้นะครับทะเลสาบสายสำคัญนะครับมีอีกชื่อหนึ่งก็คือทะเลสาบยาซานะครับแต่ทะเลสาบที่มีชื่อเสียงก็คือทะเลสาบ วิกตอเรียสำหรับป่าไม้ในแอฟริกามีความอุดมสมบูรณ์อย่างมากโดยเฉพาะในลุ่มแม่น้ำคองโกแล้วก็บริเวณชายฝั่งรอบอ่าวกินีซึ่งเป็นป่าชายเลน ไม้สำคัญก็จะใช้ในการก่อสร้างนะครับทำบ้านเผาถ่านมีการเผาถ่านอยู่แล้วก็เป็นแหล่งเพาะปลูกโดยเฉพาะพวกยางพาราที่ต้องการความชื้นเยอะๆนะครับ แต่มีดินเป็นกรดหน่อยส่วนสัตว์ป่าก็มีความหลากหลายนะครับถือได้ว่ามีความหลากหลายอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของสัตว์ป่าที่เรารู้จักเช่นพวกช้างแอฟริกาม้าลายสิงโตลิงกอริลลากวางนะครับ แล้วก็เป็นเขตที่ มีความสำคัญอย่างมากในความหลากหลายของทางด้านชีวภาพก็เลยมีการรักษาพันธุ์สัตว์ป่าและนิยมทำเป็นสวนสัตว์เปิดที่เรียกว่าซาฟารีนั่นเอง นะครับส่วนแหล่ง ประมงที่สำคัญนั้นมีทั้งน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มแหล่งประมงน้ำเค็ม นะครับแหล่งสำคัญก็อยู่บริเวณเรียกว่าอากาลัสแบงก์อยู่ทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกานะครับแล้วก็บริเวณรอบอ่าวกินีซึ่งเป็นการบรรจบกันของกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นก็คือกระแสน้ำเย็นเบงกาลากับกระแสน้ำอุ่นอากาลัสบริเวณนั้นก็เลยมีเกิดแพลงก์ตอนเป็นอาหารของสัตว์ส่วน แหล่งน้ำจืดสำคัญก็เช่นลุ่มแม่น้ำไนล์นะครับหรือแม่น้ำสายต่างๆที่มีความสำคัญของแอฟริกานั่นเองนะครับอันต่อมาครับมาที่เรื่องของแร่ธาตุแอฟริกาเป็นประเทศยากจนก็จริงครับแต่ว่ามีแหล่งทรัพยากรสำคัญอย่างมากนะครับโดยเฉพาะเรื่องของน้ำมันเพชรและก็ทองคำแหล่งน้ำมันสำคัญอยู่ในเขตแห้งแล้งครับก็คือเขตทะเลทราย ถ้าเป็นยุโรปก็อยู่เขตหนาวเย็นจัดจะสังเกตว่าเขตทุรกันดารมักจะมีของดีๆอยู่ แอฟริกาก็เช่นเดียวกันครับในเขตน้ำมัน นะครับก็อยู่ในเขตของทะเลทรายก๊าซธรรมชาติก็เช่นเดียวกัน นอกจากนั้นยังมีแหล่งที่อยู่ในทะเลก็คือบริเวณอ่าวกินีบริเวณแถบนี้นะครับนั่นคือแหล่งน้ำมันที่สำคัญนะครับจะอยู่กระจายโดยรอบอันต่อมาที่เป็นขึ้นชื่อของแอฟริกาคือเรื่องของแร่ธาตุสำคัญของเขาคือเพชรและทองคำนะครับเพชรและทองคำกระจายอยู่ทั่วครับแต่แหล่งสำคัญเรียกอยู่แถวแถว The Witwatersrand หรือ The Rand นั่นเองอยู่แถวแถวแอฟริกาใต้ และแอฟริกาใต้ถือว่าเป็นประเทศที่ผลิตนะครับ เพชรและทองคำที่สำคัญของโลกแล้วก็เพชรดีๆคุณภาพดีๆทองคำคุณภาพดีๆก็อยู่ในแอฟริกาใต้หรือประเทศแอฟริกาใต้นั่นเอง นะครับ มาดูกันว่าพลังงานเขามีอะไรกันบ้างนอกจากน้ำมันแล้วก็มีถ่านหินก็อยู่แหล่งเดียวกันกับน้ำมัน แล้วก็ก๊าซธรรมชาติแล้วก็มีพลังงานอย่างอื่นครับเช่นพลังงานจากน้ำมีการสร้างเขื่อนในผลิตน้ำกับไฟจากกระแสน้ำก็คือในลุ่มแม่น้ำไนล์ก็ลุ่มน้ำแซมเบซีซึ่งมี ความไหลแรงของน้ำพอสมควร มีปริมาณน้ำเยอะที่จะทำผลิตพลังงานได้นะครับ น้ำมันดิบนี่ผ่านไปแล้วนะครับ แหล่งผลิตสำคัญของน้ำมันอยู่ในแถบของแอฟริกาเหนือครับ แถบลิเบีย ไนจีเรีย อัลจีเรีย อียิปต์นะครับ แถบแองโกลา อันนี้อยู่ในแถบของ แอฟริกา ฝั่งตะวันตกแอฟริกาตะวันออกแล้วนะครับ อันต่อไปครับพลังงานนิวเคลียร์ก็มีในประเทศที่เจริญที่สุดของเขาก็คือประเทศแอฟริกาใต้ มีการใช้พลังงานนิวเคลียร์นะครับ ก็อย่างที่บอกครับผู้ผลิต แร่ที่สำคัญอย่างมากของแอฟริกาใต้นะครับโดยเฉพาะทองคำแล้วก็เพชรก็เป็นพวกของประเทศแอฟริกาใต้รวมทั้งเพชรด้วยนะครับนี่คือทรัพยากรสำคัญของแอฟริกาใต้ขอบคุณมากครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับพวกเรา